เอาล่ะสวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเออใช่ อันนี้ผมจะมารีวิวเกม เอ่อ เอ่อ ROV อันนี้ผมเล่นเป็นย้อนนะครับ อันนี้ผมจะเล่นนานหน่อยนะ ที่ป่านะแต่ว่าผมจะรีบจบเกมให้ไวที่สุด ก่อนอื่นต้องไปพุ่มไม้ แล้วก็สำรวจ อยากรู้จังโอเคเป็นยังไง เอ๋ยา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 ย โยโยโย่ ทำไมตัวนี้ตียากด้วยนะ โย จะรีบไปไหน เฮ้ยต้องดูคลิปก่อนสินะ หืมนี่เอ้ย ย่าย่าฮ่าฮ่า ไหนขอลดเสียงลงหน่อยก็แล้วกัน ย่าย่าฮ่าฮ่าฮ่า งั้นนั่นละจัง นี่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  โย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 ฮ่า ย่าผมต้องรีบจบเกมนี้ให้ไวแล้ว ออกไป แล้วรีบถล่มตึกนี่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  โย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  โอ้ผมต้องรีบหนีละ แล้วที่ไหนกันเล่ามาเก็บเลือด ก็กลับไปสู้ต่อโยโย โยโยโย ย่า เลือดจะหมดแล้ว เฮ้ยต้องเก็บเลือดก่อนเอ้าเลือดหมด ไม่มีที่รักษาด้วย แล้วผมก็คงต้องกลับบ้านเร็วเขาเร็วเขาเลือดมาเร็วสิ เฮ้ยโอ้โหคนนี้เขาฟุตฟูเลือดเลยอืม แล้วผมก็ต้องกลับ นี่ไงมีเลือด งั้นงั้น อะไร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  นี่นะนี่ตายตาย โยโยโยฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ ไอ้อันนี้เลยนี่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  ยังลงคลิปอยู่ไหมเนี่ย โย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 คลิปหนึ่งป้อมไป เลยเฮ้ โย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  ยูฮูยูฮูยูฮู โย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  โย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  ย่าย่า เอาละตอนนี้ผมก็เกือบจะทำลายป้อมได้สำเร็จแล้ว อีกไม่นาน อีกไม่นาน เดี๋ยวรวบเย้ เป็นไงล่ะครับ ต้องเอาละ ถ้าถ้าให้ผม ถ้าชอบให้ผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ โอเคลาก่อน